สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Happy Earng-Oei เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรากลับกรุงเทพแล้วเรา
ญี่ปุ่นนะคะมาช้อปปิ้งใส่ตะกร้าได้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถแวะนะคะในส่วนของเสื้อผ้าได้นะคะบริเวณด้านขวามือและถ้าต้องการสินค้านะคะ
มาทัวร์เอฟ เอ็นกันค่ะ ก็จะเป็น มาเที่ยวเอฟเอ็นจะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน ไป
signature ของ เอฟ เอ็น สินค้าเพื่อสุขภาพเรียนเชิญค่ะบริเวณทานโซนด้านในมุมเครื่องนอนวันนี้บอกได้เลยนะคะว่าคุ้มค่าและอยากให้ลูกค้าทุกท่านใช้เวลาความพิเศษตรงนี้นะคะกับการช้อปปิ้งนะคะครอบครัวนะคะในช่วงของเทศกาลวันหยุดนี้นะคะด้วยราคาโปรโมชั่นและแคมเปญพิเศษนะคะของ
นี่นะคะ อันนี้เราต้องใส่แมสนะคะเพราะ เรากลัวโควิดค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เราจะเข้าไปแถวนี้กันค่ะ ไปดูกันค่ะ มีอะไรบ้าง
เอฟ เอ็น Factory Outlet ที่เราจัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับในช่วงของเทศกาลนี้ค่ะ
นี่ ก็ก็ต้อง วัดอุณหภูมิ นี่นะคะ เราวัดอุณหภูมิ นะคะ เฮ้ยตอนนี้เราวัด อุณหภูมิแล้วเราไปกันค่ะไปดูของข้างในกัน ว่าเราจะได้ซื้ออะไรบ้าง ไปทางไปทาง นี่นะคะ รองเท้า อาดิดาส ดูค่ะเรามากับคนนี้ คนนี้อ้วนหรอกใส่ไม่ได้ ค่ะ เราไปดูกันว่า มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวจับ นู้น ค่ะ ที่ร้าน นะคะ ก็จะมีเป็น ผ้าพันคอนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาดู อะไรเสื้อเจ้าหญิงนะคะ เดี๋ยว ถามเด็กเล่นให้เด็กเล่นนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นร้านตำถาดตำ กับข้าวอะไรนะคะ ก็จะมีชุดของเล่นอยู่ในนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ของเล่นแบบว่า เหมือนรถลากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นอะเหมือน ต้องไม่อยากให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคน ฉันดูตรงนี้ก่อนโอเคนะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ร้อยสิบบาทมีอะไรบ้างคะ หมวก นี่ก็จะเป็นรถนะ เก้าสิบบาทแล้วก็เหมือนดีกว่า ดีกว่าร้อยสิบบาทเลยค่ะ นี่นะคะมันก็คือแบบว่า เจ๊ทุกคนนะคะ อันนี้นะคะเราต้อง อันนี้ค่ะ จริงๆเหรอ ให้หาเชือกมามัดเองอะค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นชุดแต่งตัวบาร์บี้ นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะพาไปดู รถนะคะ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีคนขับ ก็จะยกล้อได้นะคะ นี่นะคะ เหมือนตอนเด็กๆเราเล่นกันนะคะ บล็อกอะค่ะ น่าสนใจกับขนมขบเคี้ยวอยู่ อ๋อ โอ้ ไป ร้อนนะข้างนอก แสบตาด้วย ค่ะ แล้วเรามาลงบันไดอยู่นะคะ ค่ะ แล้วบันไดมันก็ น่ากลัว เออ เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เราก็เดิน อันนี้ก็เป็นแบบ เสื้อทีมนะคะ เดี๋ยวไปดูในรถกันค่ะ ให้ดูในรถไม่ได้นะคะ อย่าดูค่ะ